สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงชะตาราศีนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสี่ช่วงนะครับ การงาน การเงิน ความรักคนมีคู่ และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทางในการทำนายดวงของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ การทำนายดวงของหมอตุลนั้นนะครับ จะเป็นการเปิดจิตรับเอาพลังจากจักรวาล หรือพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ มาที่ตัวหมอตุล <coughs> และใช้พลังงานนั้นนะครับ ในการทำนายไพ่ให้กับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดังนั้นแล้วหากพลังงานที่ส่งออกไปนะครับ เป็นพลังงานบวกท่านก็สามารถรับออกไปได้เลยนะครับ แต่หากเป็นพลังงานลบนะครับ ท่านก็หาทางป้องกันระวังแก้ไขนะครับ โดยหมอตุลก็จะแนะแนวทางในการแก้ไขไว้ให้ด้วยนะครับ ด้วยความรู้และประสบการณ์ของหมอตุล <coughs> และยึดหลักแนวทางของพระพุทธศาสนาในการให้คำแนะนำด้วยนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> เอาดวงการงานก่อนเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้ การงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ ของ ชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการงานนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภต้นเดือนมาเลยนะครับ เข้าเดือนธันวาคมนะครับ คุณจะมีสองพลังงานนะครับ ที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ เข้ามาหาหน้าที่การงานคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ พลังงานแรกคือไพ่สามเหรียญนะครับ สามเหรียญนี่จะเป็นพลังงานของการมองไปในอนาคต มองไปในเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีการกำหนดทิศทางวางรากฐานนะครับ ของกิจการการงานของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ ถ้าคุณทำงานประจำนะครับ คุณอาจจะได้รับโอกาสนะครับ จากเจ้านายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ให้ไปร่วมวางแผนนะครับอ่าให้ไปร่วมวางแผนกำหนดเป้าหมายขององค์กรคุณนะครับ หรือถ้าหากว่าคุณทำเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เป็นผู้นำนะครับ คุณอาจจะมีการเริ่มวางแผนงานกันกับลูกน้องนะครับ กับทีมงานของคุณนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นการกำหนด แผนงานในปีหน้าปีใหม่ก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีพลังที่แตกต่างกันมากนะครับอันนี้มองอนาคตแต่มีพลังงานของการยึดติดกับอดีตนะครับยึดติดยังไงนะครับยึดติดกับสิ่งที่คุณผ่านมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดความสำเร็จความอะไรก็ตามนะครับโหยหาอดีตนะครับไม่มองไปในอนาคตซึ่งจะไม่เดียวซะเลยนะครับการกำหนดเป้าหมายนะครับ การที่เราดูข้อผิดพลาดจากอดีตโอเคแต่ถ้าเราไปยึดติดนะครับเพราะอันนี้มันไม่ใช่แค่มองนึกออกไหมครับมันเป็นการยึดติดเลยโหยหาอดีตนะครับจะทำให้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันไม่ไปข้างหน้าครับมันจะไปยัวแต่ยึดกับสิ่งเดิมๆนะครับซึ่งไม่ดีเอาซะเลยครับบางทีนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะก้าวหน้านะครับเราต้องทิ้งอดีตบ้างนะครับถ้าเรามัวแต่แบบโอ้โหความสำเร็จเดิมๆก็จะเอาแบบเดิมๆจะทำแต่แบบเดิมๆนะครับไม่มีทางที่เราจะก้าวข้ามตัวตนได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปรับพลังงานของการยึดติดเด็ดขาดเลยนะครับห้าถ้วยนะครับผ่านแล้วผ่านเลยนะครับถ้าคุณไปยึดติดโอ้โหรับรองได้เลยว่าสะดุดนะครับแทนที่จะตั้งเป้าหมายได้แทนที่คิดไม่ได้นะครับโอ้โหคิดไม่ออกเลยครับทีนี้ลองมองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับนี่ปรึกษาทีมงานนะครับมองหาช่องทางใหม่ๆมองหาโอกาสเติบโตนะครับอย่าไปโหยหาแต่อดีตนะครับอ่าจะเป็นพลังงานสองขั้วเลยนะที่ตรงข้ามกันอย่างรุนแรงเลยนะครับถ้าตัวนี้นะครับเป็นแค่การเหลียวหลังนะครับเป็นแค่หกเป็นหกถ้วยจะตรงข้ามนะครับหกถ้วยนี่ก็คือโอเคเรามองอดีตแล้วเอาอดีตมาส่งเสริมแต่อันนี้เป็นการยึดติดแล้วทำให้อดีตมันจมดิ่งลงไปนะครับจะเป็นพลังงานที่ไม่เหมือนกันนะครับถึงจะเป็นอดีตเหมือนกันก็ตามนะครับแต่พลังงานสามเหรียญนี่ชัดเจนเลยนะครับพลังของการวางรากฐานมองไปถึงอนาคตนะครับอ่าคุณมองไปเวลาคุณวางแผนคุณก็มองทุกผลลัพธ์อย่างที่หมอตุลบอกบ่อยๆแล้วครับมองทุกผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับผลลัพธ์ดีผลลัพธ์แย่ผลลัพธ์อะไรไม่ดีต่างๆนานาก็ตามนะครับเอาข้อผิดพลาดของอดีตนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนนะอย่าไปยึดติดว่าโอ้ทำแต่สิ่งเดิมๆหรือว่ารู้สึกแบบโอ้ยทำไมเมื่อทำไมเมื่อก่อนมันดีกว่านี้นะโอ้คนชอบพูดคำนี้บ่อยเลยนะครับเมื่อก่อนก็คือเมื่อก่อนช่างมันนะครับเราอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็วางแผนมองไปหาอนาคตเอาอดีตมาเป็นการเรียนรู้ข้อผิดพลาดในการวางแผนโอ้แค่นี้เองนะครับพูดง่ายแต่ทำยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีสองพลังงานที่แตกต่างกันมากๆนะครับเข้ามาหาชาวราศีพฤษภตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับพอกลางเดือนปุ๊บอาหา มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานเข้ามานะครับพลังของการยึดติดเริ่มเบาบางแล้วนะครับแปลว่าคุณน่าจะเลือกทางนี้มากกว่านะครับมองไปในอนาคตแล้วก็ใช้ความมี passion นะครับลุยทะยานไปเลยนี่เป็น Knight of Swords นะครับลุยทะยานแล้วก็ไปอย่างมั่นคงซะด้วยนะครับโอ้จะได้พลังงานที่ค่อนข้างจะดีเลยนะเพราะว่า Knight of Swords ถ้ามากับไพ่ไม่ดีแน่นอนนะครับอาจจะเป็นความใจร้อนนะครับบุ่มบ่ามทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังแต่มากับไพ่ดีนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะที่โอเคเราลุยลุยเสร็จแล้วเราก็มีกองหลังที่ดีซะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพร้อมจะสนับสนุนผลักดันนะครับหรือแม้กระทั่งทีมงานก็ตามนะครับเขาจะรู้ว่าคุณเป็นผู้นำที่มีความมั่นคงนะครับมีความแข็งแกร่งแล้วก็บุกทะยานไปอย่างมั่นใจซะด้วยนะครับความมั่นใจจะเข้ามาหา ชาวราศีพฤษภนะครับผ่านต้นเดือนไปนะมีพลังงานลบแค่หนึ่งใบนะครับพลังงานของการโหยหาอดีตรีบทิ้งก่อนเลยนะครับและความมุ่งมั่นจะมาหาคุณนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับปลายเดือนนะครับพอเริ่มมีความมุ่งมุ่งมั่นเริ่มมองหาวางแผนเป้าหมายในอนาคตชัดเจนนะครับมีความมั่นคงปลายเดือนมันก็ต้องดีอยู่แล้วครับปลายเดือนคุณจะมีพลังของความกระตือรือร้นนะครับความสนุกสนานนะอันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะครับอาจจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางนะครับเข้ามาในชีวิตคุณนะครับในช่วงปลายเดือนนะถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะทำงานดีเกินเหตุนะครับหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรอาจจะอยากแย่งตัวคุณทำให้คุณรู้สึกเอ๊ะทางเลือกมันเยอะก็เป็นไปได้นะครับถ้าคุณทำกิจการก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับมาหลากหลายเลยมีเก้าถ้วยมานะครับและโอกาสแต่ละโอกาสคุณก็จะมองเห็นลู่ทางไปหมดเลยนะครับพลังงานของคุณมาบวกเต็มหมดเลยนะครับสี่ใบในช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็มีพลังของ connection ที่ดีด้วยนะครับเป็นพลังของสามถ้วยนะครับคุณจะรู้สึกช่วงนี้มี empathy นะครับคุยกับใครนะครับก็ราบรื่นไปหมดเจรจาราบรื่นนะครับแถมมีโอกาสเปิดช่องทางกิจการได้มากกว่าหนึ่งช่องทางที่สำคัญมีความกระตือรือร้นด้วยนะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแดนไกลนะครับไม่ว่าจะค้าขายส่งออกต่างจังหวัดต่างแดนนะครับหรือแม้กระทั่งโซเชียลโซเชียลดีมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะอาจจะมีทางเลือกให้คุณมากกว่าหนึ่งช่องทางไหลมาเทมาอย่างนี้เลยนะครับงานมาล้นมือเลยนะครับแต่ไม่ได้ล้นมือแล้วทำให้คุณเหนื่อยนะทำให้คุณสนุกสนานกับการทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเลิกยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะครับมองไปสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับมองช่องทางใหม่ๆบ้างก็จะมีโอกาสมีทางเลือกในชีวิตเข้ามาให้คุณอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ เอาต่อไปมาดูการงานกันบ้างดีกว่านะครับไอการเงินกันบ้างดีกว่าครับการงานจัดว่ารุ่งเลยนะมาดูการเงินบ้างว่าจะรุ่งเหมือนงานไหมนะครับขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ ของชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนะชาวราศีพฤษภช่วงต้นเดือนนี่คุณเป็นอะไรไม่รู้นะครับ การงานคุณก็ไปยึดติดไปโหยหาแต่ความสำเร็จหรือว่าอะไรที่ผิดพลาดในอดีตนะครับ การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับคุณก็มีความรู้สึกแบบหน่วงๆนะเหมือนเงินมันเข้าไม่ค่อยทันใจคุณเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีพลังของเดอะสตาร์ด้วยนะครับแปลว่าเงินคุณไม่ได้ขาดมือนะครับแต่คุณนะคาดหวังสูงเกินไปนี่แหละครับผมอาจจะชอบเปรียบเทียบกับอดีตนะครับโหยหาอดีตมากจนเกินเหตุก็เลยทำให้คิดว่าได้แล้วมันไม่ค่อยจะพอใจนะครับมันก็เลยมีสามดาบปิ้งทิ่มแทงหัวใจขึ้นมานะครับในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการต้องเสียเงินไปกับสุขภาพก็เป็นไปได้นะครับเพราะสามดาบปักหัวใจเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ ร่างกายคุณก็เป็นไปได้นะครับพักผ่อนน้อยนะครับมัวแต่กังวลกับการทำงานหาเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงินคุณเข้ามาไม่ขาดมือนะครับเพราะว่ามี The Star มากำกับนะครับแต่เข้ามาแล้วในช่วงต้นเดือนก็มีออกไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของความเครียดไว้สักนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากสุขภาพภายในของคุณหรือว่าความเครียดจากคนรอบข้างก็ตามนะครับลูกน้องลูกน้องหรือทีมงานอาจจะหาเงินได้ไม่ทันใจคุณนะครับหรือถ้าคุณทำงานประจำนะครับเจ้านงเจ้านายอาจจะ อาจจะลุ้นเอ๊ะจะได้โบนัสเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นความเครียดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็จะมีสามดาบปักหัวใจเป็นพลังงานที่ลบไม่ค่อยจะสู้ดีนักมาคู่กับ The Star พลังแห่งความหวังคล้ายๆกับการงานของคุณเหมือนกันนะครับการงานของคุณก็เครียดนะครับเครียดกับโหยหาอดีตนะครับแล้วก็มองไปอนาคตการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนี้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับอ่าเริ่มกลับมามีทิศทางที่ถูกต้องเหมือนการงานคุณเลยนะครับเริ่มมีวินัยในการจัดการทางการเงินนะครับแล้วก็มีการพยายามทำงานหาเงินอย่างต่อเนื่องซะด้วยนะครับพลังของวิริยะบารมีเข้ามาหาคุณนะครับแถมยังมีพลังของ Emperor นะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันสนับสนุนนะครับคุณจะมีอำนาจในการหาเงินมากๆเลยนะครับหรืออาจจะมีผู้มีอิทธิพลมีอำนาจมีอะไรต่างๆมาช่วยส่งเสริมผลักดันในเรื่องการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะครับผมในบางคนนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนลงคนรักที่เขาพร้อมจะ support ทางการเงินให้คุณก็เป็นไปได้นะครับทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไปเจรจากับผู้ใหญ่ในช่วงกลางเดือนนะครับมีโอกาสที่จะเจรจาราบรื่นแล้วก็เขาจะ support ในเรื่องการเงินให้คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีพลังงานของ Emperor นะครับผู้มีอิทธิพลสนับสนุนนะครับแล้วก็มีพลังของแปดเหรียญตั้งหน้าตั้งตาทำมาหาเงินได้ไม่ขาดสายด้วยนะครับแล้วก็ปลายเดือนนะครับโอ้โหพลังงานของคุณนี่คล้ายกันทั้งการงานและการเงินเลยนะครับการงานก็รุ่งนะครับในช่วงปลายเดือนการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้โหคุณจะได้รับเงินแบบดุจดั่งฟ้าประทานนะครับสิ่งที่คุณตัดสินใจจะถูกต้องหมดนะครับอ่าถูกต้องแล้วก็ทำเงินให้คุณได้ดวงของผู้ใหญ่สนับสนุนดีมากเลยนะครับในช่วงสิ้นเดือนสิ้นปีนี้นะครับทั้งกลางเดือนนะครับก็มี Emperor นะครับทั้งปลายทั้งปลายเดือนนะครับก็มี King of Cup นะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะรักเมตตาเอ็นดูสนับสนุนพระ support ในเรื่องการเงินคุณเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายก็ตามนะครับอาจจะได้โบนัสแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับแล้วก็มีเด็กถือเหรียญด้วยนะครับเด็กถือเหรียญก็ดวงบริวารก็ดีอีกต่างหากนะครับดวงบริวารถือเหรียญดวงบริวารก็หาเงินให้คุณได้นะครับแปลว่าทีมงานที่อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณก็ค่อนข้างจะหาเงินหาทองให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเดียวที่มีเลยก็คือเครียดนะครับไม่รู้จะเครียดทำไมนะครับการงานก็กำลังดีนะครับการเงินก็ดีนะครับเลิกยึดติดนะครับเลิกคิดถึงอดีตเลิกไปคิดถึงสิ่งที่พลาดมาแล้วพลาดแล้วพลาดไปนะครับอยู่กับปัจจุบันนะครับมีความสุขได้แล้วนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเพราะว่าการงานการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งไม่ดีก็ปัดเป่าทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าสิ่งดีกำลังเข้ามาหา ชาวราศีพฤษภแล้วในเดือนธันวาคมนี้สำหรับเรื่องการงานและการเงินนะครับ อ่ะการงานการเงินจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเลิกคิดมากได้แล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภมาดูความรักกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับที่เกิดในราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักนะครับคนมีคู่นะอ่าเปิดเดือนมานะการงานการเงินคุณมีเรื่องเครียดเหมือนกันนะครับแต่ความรักเนี่ยถือว่าโอเคกันเลยนะครับมีการมองกันในแง่ดีนะครับมีการให้ รับซึ่งกันและกันนะครับพลังงานแห่งการให้นะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นสายเปย์นะครับก็อาจจะมีการ support สนับสนุนแต่ถ้าไม่ใช่เจอคุณมีคู่รักสายเปย์ก็อาจจะเป็นการดูแลจิตใจกันเป็นอย่างดีก็เป็นไปได้เพราะมันมาคู่กับ The World นะครับ The World เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับกับคู่รักของคุณหรืออาจจะเป็นคนในแดนไกลหรือเป็นคนที่มองคุณในแง่ดีมากๆนะครับพร้อมจะ support พร้อมจะให้ความอ่อนโยนสนับสนุนคุณนะครับในบางคนอาจจะสนับสนุนเลยเถิดไปถึงเรื่องการเงินการทองด้วยก็เลยก็เป็นไปได้เลยนะครับเพราะว่ามีหก หกเหรียญมากำกับนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะอ่ะมีเกณฑ์อาจจะได้อะไรพิเศษพิเศษนะครับในเดือนธันวาคมนี้จากคนรักก็เป็นไปได้นะครับอ่ะถือว่าดวงความรักค่อนข้างจะดีเลยมีการดูแลกันซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กลางเดือนแม่กลางเดือนก็ถือว่ารักกันดีอยู่นะครับมีไพ่ของคู่รักสองถ้วยขึ้นมานะครับแปลว่าคุณจะมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันดูแลกันหวานกันพอสมควรเลยนะครับแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โหยหามากจนเกินเหตุนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับขาดแคลนความรักซะเหลือเกินได้แล้วก็อยากได้อีกเสพติดความรักไม่ดีเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นจากฝั่งคุณนะครับพอเรามีอาการเสพติดความรักปุ๊บเราก็จะไปตามจิกตามหึงตามระแวงต้องการให้คนรักอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาอาจจะทำให้เขาอึดอัดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝั่งคุณนะครับที่มีอาการคลั่งรักมีอาการขาดแคลนโหยหาความรักอันนี้นะครับห้าเหรียญนะคุณก็ต้องเบาๆบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปสร้างความอึดอัดเพราะว่าคนรักของคุณเขาก็โอเคกับคุณอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดขึ้นจากฝั่งเขาบางทีก็ต้องบอกบอกเขาบ้างนะครับว่าเฮ้ยเธอฉันรักเธออยู่แล้วแหละไม่ต้องมาอะไรกับฉันมากนะไปทำงานไปหาเงินดีกว่าดวงงานดวงอะไรกำลังขึ้นนะเธอ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ความรักของคุณนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่า fulfill กันเลยนะครับโอ้มีการพยายามนะครับซึ่งกันและกันนะครับปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะครับมีสิบไม้เท้าขึ้นมานะครับแล้วก็มีไพ่ของการดูแลเอาใจใส่ของคู่รักของคุณเนี่ยน่าจะเป็นสายดูแลสาย support นะครับไม่ว่าจะ support การเงินการทองหรือ support ในเรื่องหัวใจก็ตามนะครับแล้วก็สิบเหรียญมาแต่ว่า fulfill กันเลยนะครับรักกันดีนะครับหวานชื่นคืนสุขนะครับแต่ระวังสามดาบปักหัวใจเหมือนกันนะครับอาจจะมีเรื่องของความเครียด ความเครียดเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามจิกกันมากเกินไปก็เป็นไปได้นะครับคนเรานะครับยิ่งกลัวอะไรยิ่งได้อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นฝั่งคุณนะที่ไปตามจิกตามหึงตามระแวงนะครับอาจจะเปิดช่องให้มือที่สามเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับจากที่จะไม่มีกลายเป็นจะผลักดันให้เขามีไส้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณควรจะทำนะครับไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับหรือก็หรือกระทั่งถ้าสมมติว่าเขามาตามอะไรคุณมากนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับมันสร้างความเครียดให้คุณมากๆนะครับมาตามจิกตามหึงตามระแวงมากใช่ไหมเครียดนักหนีกูไปคุยกับคนอื่นซะเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามีพลังความความเครียดขึ้นมาหนึ่งใบนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับอย่าไปจับพลังไร้สาระอันนี้แค่ใบเดียวนะครับแต่มันมีสัญญาณตั้งแต่กลางเดือนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเบรกตัวเองให้เร็วเลยนะครับถ้าหากว่าคุณคิดว่าเขามีคนอื่นนะครับ คุณช่างเขาไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจเลยอ้าวมีปีไปฉันสนใจการงานการเงินเดี๋ยวถึงเวลาถ้าจะมีถ้าจะไปไปเลยอย่างน้อยๆฉันก็ได้อยู่กับตัวฉันฉันก็ได้รักกับตัวฉันก็ได้รักตัวฉันเองฉันก็มีการงานการเงินที่ดีอ่าอันนี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างไหลมาเทมานะครับแต่ถ้าคุณไปรับพลังงานด้านมืดนะครับรับพลังงานของการโหยหานะครับยิ่งผลักดันให้เขามีกลายเป็นคุณจะเจ็บหัวใจใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกของชาวราศีพฤษภอยู่ที่กลางเดือนนะครับอ่ากลางเดือนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเข้มแข็งนะครับแล้วก็ดูท่าทีของเขานะครับดูท่าทีถ้าเขารักเขาหวานรับพลังงานนี้มานะครับต่อให้เขาจะไม่อะไรคุณนะครับคุณก็รักได้นะครับคุณรักของคุณแล้วคุณก็ไปทำงานงานการกำลังรุ่งนะครับคุณก็จะได้สิ่งนี้นะครับสามพลังงานที่ดีมากๆนะครับเข้ามาหาคุณนะครับการดูแลการพยายามซึ่งกันและกันแล้วก็ไพ่ของการที่ fulfill มาเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยนะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับความเครียดโยนทิ้งไปดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องไปรับพลังงานด้านลบแค่หนึ่ง ใบตั้งแต่กลางเดือนเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็อยู่ที่คุณแล้วนะเลือกเองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่าครับ คนมีคู่ก็จัดไว้อยู่ในเกณฑ์กันก็ถือว่าดีนะมีพลังงานลบแค่หนึ่งใบเองนะครับผมแต่ก็เป็นพลังงานตัวแสบเหมือนกันนะครับทั้งสามดาบปักหัวใจทั้งห้าเหรียญนะครับอ่ะมาดู ชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอดวงความรักคนโสดนะครับ ที่เกิดในราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ ชาวโสดนะครับ ที่เกิดใน ราศีพฤษภด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักคนโสดนะคนโสดชาวราศีพฤษภนะ คุณมีพลังงานสองทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะครับพลังงานแรกก็คือไม่เอาใครทั้งนั้นนะครับรู้สึกบอกว่าแข็งๆฉันอยู่ของฉันคนเดียวได้นะครับพลังของ Queen of Swords นะครับก็คือพลังงานของหญิงแกร่งหรือชายแกร่งนะครับที่สามารถที่จะทำงานทำอะไรนะครับไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่ามีความมั่นคงในตัวเองแต่ก็จะอาภัพในเรื่องความรักนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าไม่อยากมีใครก็ไม่มีได้เลยนะครับสำหรับชาว ราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนนะแต่ก็มีพลังงานของความเลือกทางเลือกที่สนุกสนานเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับคุณอาจจะได้เจอคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะครับเพราะจะมีสองเหรียญเข้ามานะครับแต่ก็อยู่ที่คุณนะครับเพราะถ้าทางชาวราศีพฤษภในช่วงนี้พองานเงินมันกำลังรุ่งอาจจะไปโฟกัสที่การงานการเงินแล้วก็รับพลังของ Queen of Swords ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในช่วงกลางเดือนก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับคุณขี้กลัวคุณดูจะเหนื่อยกับความรักพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเหมือนจะเหนื่อยล้ากับความรักยังไม่อยากจะเปิดใจกับใครแต่อีกจะทางเลือกหนึ่งก็มีความหวังอ่ะมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่จะเจอใครนะครับอาจจะได้เจอตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับอาจจะทำให้คุณรู้สึกเอ๊ยยังไงดีนะครับจะเอาไม่เอาจะมีไม่มีดีนะครับจะมีกับกลัวกับเหนื่อยนะครับอีกทางหนึ่งก็เอ๊ะก็มองเห็นความหวังลำไรเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะการงานการเงินความรักคุณคล้ายๆกันเลยนะครับจะดีจะดีแต่มันก็ติดกับอะไรบางอย่างนะครับส่วนเรื่องความรักสำหรับชาวโสดนะติดอยู่ที่ตัวคุณเองนั่นแหละครับอาจจะเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ในครั้งเก่าๆนะครับมันก็เลยยังไม่อยากเปิดหัวใจกับใครนะครับแต่ก็มีความหวังกับเรื่องความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปลายเดือนถึงพลังคุณเป็นทางเดียวกันหมดเลยเลยครับสำหรับการงานการเงินและความรักนะครับความรักคุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนเลยนะครับอาจจะมาสัญญาณมาตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนแล้วนะครับพอปลายเดือนเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึก fulfill เลยนะครับคุยอะไรก็หวานหูไปหมดนะครับแต่มันก็ยังมีแค่เก้ายังไม่เต็มสิบนะครับเพราะมันยังติดอยู่ที่ความกังวลนี่แหละครับความกลัวความเครียดอารมณ์พาไปนะครับแล้วก็อาจจะมีภาพของยังไม่ชัดเจนกันนะครับอ่าดูดีนะครับดูเป็นแบบคุยกันรู้สึก fulfill รู้สึกดีจังเลยแต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังดูพร่ามัวอยู่นะครับมี The Moon นะครับไม่ว่าจะเป็นจากในใจของคุณเองหรือว่าจากคนที่คุณคุยก็ตามนะครับยังไม่ได้ความสัมพันธ์ชัดเจนเอางี้ดีกว่านะครับเพราะมี The Moon Moon มากำกับถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูดีดูแบบว่าราบรื่นไปซะหมดคุยกันถูกคอไปหมดแต่ดันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนคุยหรือว่าเจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็เป็นคนที่คนคุยที่แบบว่าเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจกันเป็นอย่างแรงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นคนคุยที่มีฐานะค่อนข้างจะดีด้วยนะครับเพราะขึ้นมาเป็นการเงินหมดเลยนะครับมีทั้งเก้าเหรียญมีทั้งสิบเหรียญแล้วก็มี Page of Pentacles หรือว่าลูกลูกแห่งเหรียญด้วยนะครับก็จะมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่จะมีคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยพอสมควรเลยนะครับมาเข้ามาเป็นคนคุยให้กับคุณแต่อาจจะได้ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ อ้าวแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของชาวราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ และสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะรับชมคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปในช่อง playlist ได้เลยนะครับผมได้รวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับผมและท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์กับท่านนะครับฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม